เมื่อมากิโดนทำร้าย รันก็พร้อมที่จะมาปกป้องและแก้แค้นทุกคนที่ทำร้ายน้องสาวของตน จนกระทั่งมันกำลังจะแปลเปลี่ยนให้รันกลายเป็นปีศาจสวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับ เอฟ บี The Series กับเรื่อง Home School ตอนจบ หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram บริการหาร YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ดูอิ่มจุใจไม่มีโฆษณา สมัครง่ายใช้เมลตัวเองได้เลย ต่อเมลเดิมได้ทุกเดือน พร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ประสบการณ์ยาวนาน ดูแลดุจญาติมิตร แจ้งมาว่ามาจากช่อง FB Movie จ่ายเพียงแค่เดือนละ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้น สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท โบชิ ห้า มาสเตอร์แชมป์ตามมาเอาชีวิตของมากิซึ่งมากิก็ขอให้ไว้และไนหนีไปหนีไป ตอนนี้มากิกำลังย่ำแย่ เลือดกำลังไหลด้วยรอยแผล มาสเตอร์แชมป์ก็บ่นว่าเวลาเกิดเรื่องที่ไรทำไมต้องมีพวกคุณสามคนอยู่ด้วย ซึ้งใจในมิตรภาพจริงๆ แต่ผมต้องขอโทษนะ ที่ต้องทำแบบนี้มาสเตอร์แชมป์หวังจะเอาชีวิตทั้งสามตัดภาพมาที่มาสเตอร์ปราสาทที่ยังชอบใจกับรอยแผลบนหัว เพราะมาจากฝีมือของทิเบต อีกนิดเดียว เขาก็จะเปลี่ยนทิเบตได้แล้วท่านอามินมองปราสาทแล้วก็พูดว่าคุณเนี่ยยังชอบเล่นเกมเหมือนเดิมเลยนะปราสาท ปราสาทก็ยังพูดจาราวกับว่าตัวเองไม่ผิดก็มันสนุกนี่ท่านอามิน Headmaster ก็คิดว่ามันสนุกมากเกินไปแล้วนะ ถึงขั้นมีคนตายเลยมาสเตอร์ปราสาทก็ยังเฉยๆเรื่องมาสเตอร์แพรพรไม่ใช่ความผิดของผมซะหน่อย เธอดวงซวยเองอ่ะผมไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้ Headmaster ถึงขั้นลั่นว่าแกมันเลวจริงๆมาสเตอร์ปราสาทก็ยิงยวน ถ้าผมเลวก็ยิงผมเลยสิปืนก็อยู่ในมือท่านอามินน่ะท่านอามินมองเข้าไปที่ในตาของปราสาทแล้วถามว่านี่คุณไม่ชอบบ้านหลังนี้แล้วหรอ ปราสาทก็ตอบว่าชอบสิ ชอบสิครับ ชอบมากเลย จึงไม่อยากให้มันเปลี่ยนไป ท่านอามินก็กระแทกกระทั้นด้วยวาจา ว่าการที่คุณทำแบบนี้มันกำลังทำลายบ้านที่ผมรัก พูดไม่กี่คำท่านก็ไอขึ้นมา สุขภาพย่ำแย่เลยต้องสงบสติอารมณ์คุมตัวเองเอาไว้ ท่านอามินตัดสินใจแล้วว่าผมนี่แหละจะสู้กับคุณเองปราสาท ผมจะไม่ยอมไปไหนทั้งนั้น ผมจะปกป้องบ้านหลังนี้ จนกว่าจะหมดลมหายใจ ตัดภาพมาที่ทิเบตและรัน ที่กำลังวิ่งตามหามากิไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนมากินั้นก็ย่ำแย่ ถึงแม้ไว้กับนายจะพยายามปกป้อง แต่แล้วในชั่วครู่นั่นเอง ตอนที่มาสเตอร์แชมป์จะลั่นไกครูพ่อบ้านก็เข้ามาช่วยพอดี เปิดโอกาสให้เด็กๆได้วิ่งหนี แต่ดูเหมือนว่าครูพ่อบ้านจะสู้กำลังมาสเตอร์แชมป์ไม่ไหว โดนอักจนเลือดกลบปาก ในส่วนของนายเห็นท่าว่ามากิคงเดินต่อไปไม่ไหว เลยอาสาจะเป็นตัวล่อ ไว้ห้ามแต่ก็ไม่ทัน สุดท้ายนาย ก็ลอบไปหามาสเตอร์แชมป์ที่กำลังยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อขู่ลอบเข้ามาจากด้านหลังแล้วฟาดด้วยท่อนไม้ตุบลงไปอย่างรุนแรงแต่มาสเตอร์แชมป์บอกว่าดีเลยกำลังปวดหลังอยู่พอดีท่อนไม้ใหญ่ขนาดนี้มันไม่ระคายเคืองเขาเลยมาสินายผมกำลังรอคุณอยู่คุณรู้อะไรไหมหนักกว่านี้ผมก็เคยโดนมาแล้วแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมตอนเด็กๆผมถึงชอบต่อยตีกับชาวบ้านไปทั่วขนาดผมเป็นนักกีฬาอยู่นะผมยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมผมแก้ปัญหานี้ไม่หายแต่คุณรู้ไหมพอนานๆเข้าผมเริ่มชอบมันนะผมเริ่มชอบมันมากเลยที่การต่อยเตี้ยมันรู้สึกเหมือนได้แบบแบบว่าผมได้ระบายกับการที่ผมได้ถูกกดขี่เพราะแบบนี้ไงผมถึงได้เข้าร่วมกับมาสเตอร์ปราสาทมาสเตอร์แชมป์กำลังบ้าพลังซึ่งนายก็รู้ดีงั้นเอางี้เลยละกันมาดวลกับผมสักตั้งแบบเอาจริงไหมนายซึ่งนายก็ยกการ์ดขึ้นแค่ท่าทางการยกการ์ดก็มีความแตกต่างกันแล้วแต่นายก็สู้สุดฤทธิ์ถึงแม้จะรู้ว่าตัวเองเก่งไม่มากพอก็ตามทั้งหมัดเท้าเข่าศอกสลับเท้าต่อยหลอกนายโดนทุกดอกหยุดเถอะนายคุณว่าคุณสู้ผมไม่ได้หรอกเหรอมาสเตอร์แชมป์ได้หยิบปืนขึ้นมาเก็บไว้ที่หลังก่อนจะมาประจันหน้ากับนายต่อเพราะคิดว่าการต่อยตีเด็กนักเรียนนั้นเป็นเรื่องที่บันเทิงเริงใจนายเองรับทุกหมัดทุกข้อเท้าทุกข้อศอกแต่เขาทำเพื่อเหนี่ยวรั้งมาสเตอร์แชมป์เอาไว้ถ่วงเวลาให้นานที่สุดเจ็บเท่าไหร่ก็ยอมเพราะว่ามากิตอนนี้แทบจะก้าวขาไม่ไหวถึงแม้ไว้จะพยายามพยุงแต่มากิก็รอแร่เธอเริ่มเหม่อลอยลมหายใจเริ่มอ่อนลงพูดแค่ว่าอยากเจอพี่รันไหวก็พยายามให้กำลังใจว่าแกต้องสู้สิแกต้องอดทนเดี๋ยวพี่รันต้องมาแน่แกต้องรอดเชื่อฉันสิมากิอย่าพึ่งนะและแล้วนะช่วงเวลานั้นพี่รันก็เดินเข้ามาถึงพอดีพร้อมกับที่เบสพี่รันก็เข้ามาโอบกอดน้องสาวบอกว่าไม่เป็นไรนะมากิอดทนไว้พี่มาแล้วในส่วนท่านอามินเห็นว่าปราสาทชอบเล่นเกมมากงั้นเรามาเล่นเกมสนุกสนุกกันหน่อยไหมปราสาทก็ถามว่าเกมอะไรครับท่านอามินท่านอามินก็กล่าวเราจะมาพนันความเชื่อกันความเชื่อที่ว่านั้นคือท่านอามินเชื่อว่าจะไม่มีเด็กคนไหนเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเป็นปีศาจแบบที่ปราสาทต้องการปราสาทก็ชอบใจใหญ่เอาสิครับท่านอามินผมก็มั่นใจว่าจะต้องมีเด็กสักคนใน Home School ล่าชีวิตใครได้สักคนแน่ๆตอนนั้นเองมาสเตอร์ยานีรู้สึกถึงบางอย่างเลยรีบวิ่งออกไปตัดภาพมาที่รันที่พยายามเรียกสติมากิแต่เลือดของมากิน่าจะไหลเยอะมากเกินไปทำให้สติของเธอเลื่อนลอยและหลับตาไปนั่นทำให้รันโมโหมากเลยรีบลุกไปไปจัดการมันที่ทำร้ายน้องสาวเขาโดยความแค้นที่มีอยู่เต็มเปี่ยมกับน้ำตาแห่งความเศร้าโศกมันทำให้รันแปรเปลี่ยนในอีกมุมหนึ่งเมฆและหมอกที่กำลังยื้อฟูจิเอาไว้ฟูจิตอนนี้ถึงแม้จะควบคุมสติไม่ได้แต่ก็สู้แรงชายสองคนไม่ไหวหรอกฮิวโก้เองก็มาเผชิญหน้ากับพ่อตัวเองซึ่งพ่อก็พยายามแย่งปืนจากลูกยื้อหยุดฉุดกระชากอยู่ในป่าและก็ทำสำเร็จจนได้ไอฮิวโก้ฮิวโก้ก็ท้าทายยิงดิพ่อยิงดิยิงผมดิผมจะได้ตายสมใจพ่ออืม พ่อก็ตอบว่ามึงอย่าท้ากูนะฮิวโก้ก็ยังท้าทายว่าผมท้าเหรอผมไม่ได้ท้าผมอยากจะตายห่าไปจากโลกแห่งซวยแบบนี้สักทีผมจะได้ไปหาพี่ชายผมอะพ่อก็สวนกลับว่ามึงไม่มีสิทธิ์พูดถึงฮันเตอร์แบบนี้นะฮิวโก้ก็เถียงคำไม่ตกฟากว่าทำไมผมถึงไม่มีสิทธิ์พ่อก็ตอบว่าเพราะมึงไงฮันเตอร์ถึงต้องฮิวโก้ตอนนี้ส่วนพ่อไม่เว้นวรรคเลยพ่อก็โทษผมอยู่นั่นแหละยังไงพ่อก็เกลียดผมอยู่ดีเอาสิพ่อลั่นไกมาสิตรงนี้เลยตรงหัวใจผมเนี่ยเอาดิในส่วนของยีนก็วิ่งไล่ล่าพ่อจนพ่อหอบเหนื่อยวิ่งต่อไม่ไหวฉันไม่ไหวเลยนะยีนพ่อเธอฉันขอโทษด้วยแกนึกถึงบุญคุณฉันบ้างสิส่วนจริงใจเองตอนนี้แม่ก็กำลังร้องขอชีวิตจริงใจแม่ขอโทษนะลูกอย่าทำร้ายแม่เลยแม่ขอโทษไว้ชีวิตแม่เธอจริงใจแม่จะไม่ทำอีกแล้วจริงใจเองเมื่อเห็นน้ำตาของแม่เธอก็ไม่กล้าจะลงมือถึงแม้แววตาจะเครียดแค้นแต่มือก็ไม่ขยับในส่วนฟูจิที่กำลังสู้กับหมอกจนหมอกต้องเรียกเมฆว่ามาช่วยจับกันหน่อยดิตอนนั้นเองพ่อของฟูจิก็เข้ามาจับมันแน่นๆล็อกตัวมันเอาไว้พวกหรือยืนเฉยๆทำไมล่ะตบมันเลยตบมันเลยดิอีลูกไม่รักดีเมฆก็เดินมาหาป๊าป๊าบอกว่าหยุดเลยหุบปากได้แล้วไอ้แกมึงนั่นแหละที่ควรโดนตบอ่ะเมฆระเบิดสุดแตกจนพ่อนะเวอร์ไปเลยส่วนบิวนั้นก็พยายามดิ้นรนจากแรงของเป็นหนึ่งและเพลงพยายามเรียกหาบิวคนเก่าบิวที่อ่อนโยนบิวก็ตอบว่าบิวคนนั้นไม่อยู่แล้วบิวคนนั้นมันอ่อนแอโดนพ่อมันหลอกอีบิวแบบนี้ไม่มีอีกแล้วซึ่งประโยคนั้นพ่อก็ได้ยินมาจากระยะไกลทั้งที่หนีไปแล้วเมื่อกี้พ่อของฟูจิก็เถียงกับเมฆมึงพูดกับผู้ใหญ่แบบนี้ได้ไงวะหมอกก็ช่วยโต้ประทานโทษนะครับผู้ใหญ่ที่คอยตบตีลูกทำร้ายผู้หญิงเนี่ยมันน่าเคารพตรงไหนล่ะครับฮะเมฆก็สมทบเอาเอางงเหรอโดนสักบ้าดีไหมจะได้หายงงฮะเอาซะพ่อเฮงซวยวิ่งหนีหางจุกตูดไปเลยและกลับมาที่กำนันเบิร์ดที่กำลังเห็นลูกสาวตัวเองเปลี่ยนแปลงไปก็เดินกลับเข้าหามาร่วมด้วยช่วยกันเรียกสติหนูบิวบิวที่พ่อรู้จักไม่ใช่อย่างนี้เพลงเองก็รู้หนูบิวหนูบิวจ๋าบิวลูกบิวประโยคคำนั้นทำให้บิวหันมาพ่อจะกลับมาอีกทำไมอ่ะพ่อหนีไปแล้วไม่ใช่เหรอพ่ออยากตายเหรอกำนันเบิร์ดก็รำให้กับความเปลี่ยนแปลงของลูกในครั้งนี้และกล่าวออกมาจากใจว่าพ่อขอโทษลูกอย่าทำร้ายเพื่อนเขาอีกเลยบิวก็เถียงพ่อว่าเลิกเสแสร้งทำตัวเป็นคนดีได้ปะทั้งที่ตัวตนจริงๆของพ่อมันเลวมากเลยนะหลอกคนอื่นหลอกแม้กระทั่งหนูพ่อก็ร่ำไห้ขอโทษอีกครั้งให้พ่อทำอะไรก็ได้ขอเพียงบิวอย่าทำอย่างนี้อีกเลยนะลูกกลับมาเป็นลูกบิวคนเดิมเถอะพ่อยอมทำทุกอย่างเพื่อลูกแล้วจริงใจเองหลังจากที่ลังเลมานานเธอก็ยกดาบขึ้นซึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านอามินและมาสเตอร์ปราสาทได้เดิมพันกันว่ามันจะจบลงเช่นไรความเชื่อที่ว่ามาสเตอร์ปราสาทนั้นมองความเป็นมนุษย์จากท่านอามินเพราะท่านอามินได้กล่าวว่าคุณรู้ไหมปราสาทมนุษย์เราต่อให้อยู่ในที่มืดมนมากขนาดไหน สุดท้ายมันก็จะมีแสงสว่างเกิดขึ้นเสมอแสงสว่างที่ทำให้จริงใจปล่อยแม่ไปแสงสว่างจากคำพูดของพ่อที่ทำให้ฮิวโก้รับรู้ว่าไม่มีพ่อคนไหนอยากจะเสียลูกไปหรอกคำขอโทษจากผู้ปกครองเริ่มแปลเปลี่ยนความรู้สึกของเด็กที่โดนสะกดจิตกำนันเบิร์ดยอมทุกอย่างเพื่อให้ลูกเบลกลับขึ้นมากำนันเบิร์ดสารภาพผิดสัญญากับลูกว่าพ่อจะมอบตัวท่านอามินเลยอธิบายทั้งหมดว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้เพราะความรัก Headmaster ได้เข้าไปโอบกอดจริงใจเพราะต่อให้เราถูกคนอื่นทำร้ายมากมายขนาดไหนแต่ความรักจะทำให้เรารู้สึกไม่อยากทำร้ายใครยีนเองก็ต้องหยุดการลงมือหลังจากมีคนเรียกชื่อเพราะว่าเมฆกับหมอกได้เข้ามาปลอบความรักจากเพื่อนบอกให้ยีนใจเย็นเพลงเป็นหนึ่งต่างมาดูแลนี่คือความเชื่อของท่านอามินว่ามันไม่มีทางและไม่มีวันที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเป็นปีศาจมาสเตอร์ปราสาทยังยิ้มสะใจแล้วโต้ตอบไว้แน่ใจหรอครับท่านอามินนั่นก็เพราะว่าความแค้นมันทำได้ทุกอย่างเลยไงครับนั่นก็เพราะว่ายังมีมาสเตอร์แชมป์ที่รัวหมัดใส่ในจนฟ้ามืดแต่ในก็ยังไม่ยอมถึงแม้ร่างกายจะกระเสือกกระสนลุกไม่ขึ้นสุดท้ายก็ต้องยอมพ่ายแพ้โดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวแต่แล้วณตอนนั้นรันก็ได้มาถึงดูเหมือนว่ามาสเตอร์แชมป์จะไม่กลัวรันเลยเพราะมาสเตอร์แชมป์มั่นใจในตัวเองคุณมาก็ดีแล้วเราจะได้ปิดบัญชีกันรันก็โมโหมากแชมป์มึงยิงน้องกูมาสเตอร์แชมป์ท้าทายเอาสิรันถ้าคุณทำได้นะก็เข้ามาเลยแต่รันก็เดินเข้ามาพร้อมกับยกปากกาขึ้นมานั่นทำให้มาสเตอร์แชมป์เริ่มรู้สึกหวาดกลัวกระบวนการสะกดจิตเริ่มต้นอย่างรวดเร็วเพราะว่าเมื่อเคยโดนไปแล้วครั้งหนึ่งครั้งที่สองมันก็ไม่ยากเลยรันได้ไต่ถามมาสเตอร์ที่กำลังตกอยู่ในภวังค์ว่าชอบอะไรมากที่สุดมาสเตอร์แชมป์ก็ตอบว่าต่อยรันเลยบอกให้มาสเตอร์แชมป์อย่ารีรอเลยงั้นเริ่มต่อยกันดีกว่าต่อยตัวเองอย่าหยุดมาสเตอร์แชมป์รัวหมัดใส่หน้าตัวเองรัวจนตัวเองล้มลงแต่แขนก็ยังขยับรันบอกให้ต่อยแรงอีกแรงอีกอย่าหยุดกูบอกว่าอย่าหยุดต่อยอีกต่อยอีกดิณตอนนั้นที่มาสเตอร์แชมป์เพลียงพล้ำรันจะใช้ปากกาในมือแทงไปที่คอทว่ากลับมีเสียงร้องจากด้านหลังว่ารันทำให้เขาชะงักลงคนที่มาห้ามปรามคือมาสเตอร์ดิลากับครูพ่อบ้านนายเองที่อยู่ในสภาพสะบักสะบอมก็เตือนสติรันว่าถ้าทำลงไปแล้วมาสเตอร์ปราสาทจะชนะสุดท้ายรันก็ยอมสงบสติอารมณ์ถึงแม้อารมณ์ชั่ววูบจะทำให้เขาแปลเปลี่ยนแต่อย่างน้อยๆเขาสามารถดึงตัวเองกลับมาได้ด้วยการตักเตือนจากครูบาอาจารย์และรุ่นน้องที่เป็นห่วงเป็นใย ความวุ่นวายในค่ำคืนนี้ใกล้จบลง มากิถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล ทุกคนหวังว่าเธอจะไม่เป็นไร headmaster ก็ให้สัญญาว่าสบายใจได้ มากิจะต้องดีขึ้น เดี๋ยวฉันจะไปดูแลเธอเอง ตัดภาพมาที่นักเรียน Gen หกที่โดนสะกดจิตไปทั้งหมดนั้น สภาพจิตใจตอนนี้กลับมาเป็นตัวเอง เมกับหมอกก็ดีใจกับเพื่อนๆด้วยที่กลับมาเป็นคนปกติ อย่าทำแบบนี้อีกนะเว้ย โดยเฉพาะมึงจริงใจ น่ากลัวเป็นบ้า จริงใจก็พยักหน้าแล้วตอบว่าเออ กูจะไม่ทำร้ายใครอีก ในส่วนผู้ปกครองทั้งหมดก็ยอมตกลงทำการลบความทรงจำที่เกิดขึ้นทั้งหมดตามมาตรการของโรงเรียน โดยเฉพาะกำนันเบิร์ดที่กลับตัวกลับใจ และ Home School จะลบความจำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ Project R ทั้งหมด แต่สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะมอบตัวกับตำรวจ เรื่องเกี่ยวกับคดีที่ก่อ ทาง Home School จะละความทรงจำส่วนนี้เอาไว้ นั่นคือคำชี้แจงจากครูพ่อบ้าน โดยที่ผู้ปกครองแต่ละคนก็ยอมกินขนมแต่โดยดี นั่นก็เพราะว่าตัวเองเริ่มมีแนวคิดที่อยากดูแลลูกให้ดีมากขึ้น ส่วนมาสเตอร์ปราสาทเองก็โดนรวบส่งตำรวจรวมกับมาสเตอร์แชมป์แน่นอนว่าเป็นตำรวจคนดีคนเดิม ที่เคยให้ความร่วมมือกับท่านอามิน มาสเตอร์ปราสาทยังคงยียวนเฮ้อน่าเสียดายจริงๆเลยนะครับท่านอามิน ครั้งนี้ผมเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่ผมก็หวังว่าผมจะได้กลับมาเล่นเกมอีกนะครับท่าน ท่านอามินก็ชี้ขาดว่าเกมของผมกับคุณมันจบลงแค่นี้แล้วล่ะปราสาท ปราสาทก็กังวลใจว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย Home School ก็สั่นคลอนสิครับท่านอามิน ท่านก็อยู่ได้ไม่นานนี่นะ ท่านอามินก็ตอบว่าไม่หรอก ถึงจะไม่มีผม บ้านหลังนี้ก็ยังคงแข็งแรงเหมือนเดิม เพราะผมมีคนที่จะมาช่วยดูแล Home School แทนผม ซึ่งนั่นก็คือรัน ปราสาทก็ขอโอกาส พูดกับว่าที่เจ้าของ Home School คนใหม่ ได้ไหมครับท่านอามิน ท่านอามินไม่ตอบใดๆ แต่รันก็ยินดีรับฟัง มาสเตอร์ปราสาทชอบใจมาก แล้วทำหน้าจริงจัง ไม่ยียวนเหมือนตลอด จำไว้นะรัน ตราบใดที่ผมยังไม่ตาย Project R จะต้องกลับมาอีกแน่นอน อาจจะไม่ใช่ผม อาจจะเป็นคนอื่น ระวังตัวด้วยนะรัน ก่อนจะหัวเราะอย่างสะใจ และโดนตำรวจลากไป ช่างเป็นปีการศึกษาที่มีความสุขจริงๆเลย มาสเตอร์ปราสาทตบมือกับทุกสิ่งที่ตนทำมา ท่านอามินกลับมาเป็นคนเดิม แต่สภาพร่างกายก็ย่ำแย่ ท่านอามินมักจะพูดขอโทษรันทุกครั้ง ที่กลับมาที่ห้องนี้ เพราะมันเคยเป็นห้องขังของรัน แต่รันก็ไม่โกรธหรอก เพราะนั่นคือท่านอามินที่เปลี่ยนไปจากการสะกดจิต ความทะเยอทะยานของมาสเตอร์ปราสาทมันน่ากลัวมาก ท่านอามินก็กล่าว ว่าปราสาทสะกดจิตผมสำเร็จ แต่กับคุณนะรัน ปราสาทเขาประเมินคุณผิดไป คุณไม่ใช่ผม คุณมีความแข็งแกร่งกว่าผมมาก ก็ความแข็งแกร่งอันนี้แหละ ที่ทำให้ปราสาทไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคุณได้ ไม่ว่าเขาจะใช้วิธีใดก็ตาม ขังคุณเอ่ยสะกดจิตคุณ วางยาคุณ แม้กระทั่งวิธีการที่เขาใช้เกมต่างๆ มาเล่นกับคุณ มันก็ไม่ทำให้เขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวตนที่แท้จริงคุณได้สำเร็จ เพราะคุณ รู้จักคุณค่าของมนุษย์ คุณเห็นคุณค่าของความรัก และคุณก็ไม่ปล่อยให้ความโกรธ ความเกลียดมาทำให้คุณกลายเป็นปีศาจไม่ได้ นี่เป็นคำชื่นชมจากท่านอามิน และคำขอบคุณที่ท่านอามินได้กล่าวสำหรับการปกป้อง Home School รันก็น้อมรับด้วยความจริงใจ เพราะทั้งหมดทั้งมวลในสิ่งที่รันทำคือสิ่งที่ท่านอามินต้องการอยู่แล้วหนึ่งเดือนผ่านไปมากิก็กลับมาอย่าง Home School ถึงแม้จะมีบาดแผลอยู่ แต่ตอนนี้ก็ยิ้มได้แล้วที่เบตยอมเปิดใจพูดว่าโดนยิงไปซักขนาดนั้นไม่ให้เราเป็นห่วงได้ไง มากิก็ตอบว่าเราไม่เป็นไรแล้วนี่ ได้กลับมาอยู่ Home School แล้วที่เบตก็ตอบว่าดีแล้ว เรานอนไม่ค่อยหลับคิดแต่เรื่องเธอ เราดีใจนะที่เธอปลอดภัย เรานอนไม่หลับตั้งหลายคืนเลยนะ เอาซะมากิเขินตัวบิด และกล่าวขอโทษที่เบตที่รักที่ทำให้นอนไม่หลับที่เบตก็กล่าวจากใจ หลังจากเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งมานานว่าสาเหตุที่เราไม่หลับเพราะว่าเราคิดถึงเธอนะ มากิหน้าแดงเลย ตอบได้แค่อืมแล้วก็อืมเข้าใจแล้ว ทั้งสองจูจีกันมากที่เบตก็กล่าวถามต่อว่าคิดถึงเราไหมมากิตอบได้แค่อื้อรันที่เฝ้ามองอยู่ก็อมยิ้ม ก่อนจะอึ้มขึ้นมามากิเอาสติเบตตั้งตัวไม่ถูกเลย จีบน้องสาวต่อหน้าต่อตา มากิรีบเดินไปหาพี่รันและโอบกอดแต่เหมือนจะแน่นเกินจนมากิร้องโอยแผลยังปิดไม่สนิทเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรทนหน่อยแค่อย่าโดนแผลกอดกันอีกทีนะพี่รัน ตัดมายังอีกคู่หนึ่งนั่นก็คือนายกับไว้ทั้งสองอยู่ด้วยกันต่างมีรอยยิ้มนายกล่าวดีใจที่มากิกลับมาไว้ก็ตอบว่าอืมอืมอีกแล้วนะ ก่อนที่นายจะมองไปหาไว้และกล่าวว่าแล้วเรื่องของเราล่ะไว้ก็ทำหน้าสงสัยว่าเรื่องอะไรนายก็รวมความกล้าและกล่าวว่าตอนนั้นเราเคยบอกเธอไง ว่าเราชอบผู้หญิงแบบเธอ มันยังไม่ชัดเจนพออีกเหรอ ไว้ก็ยิ้ม และทำหน้ามีพิรุธอยากรู้ใช่ป่ะว่าชัดเจนต้องทำยังไง เดี๋ยวไว้จะแสดงให้ดู นั่น เข้ามาใกล้ๆสิเดี๋ยวกระซิบให้ฟัง เมื่อไหนเข้าใกล้แนบหู ไว้ก็ล็อกคอ และก็หอมแก้มไปฟอดใหญ่ มันต้องอย่างนี้เข้าใจป่ะ ชัดเจนมันต้องแบบนี้หนุ่ม และไว้ก็เดินไปโดยที่ท่าเคอะเขิน ก็แค่เนี้ยมันจะไปยากตรงไหน ไหนก็สตันทำตัวไม่ถูกเลย เอิ้งกิมกีหัวใจเบ่งบาน ท่านอามินเองก็ใช้ร่างกายที่มีเรี่ยวแรงอยู่น้อยนิด เดินสำรวจไปทั่ว Home School ชื่นชมในสิ่งที่เขาสร้างมา และดึงรูปหนึ่งออกมาจากเสื้อ รูปของคุณพิญญา ก่อนจะกล่าวว่า คุณครับ ผมได้ทำตามสัญญาแล้วนะ ผมทำให้ Home School เป็นบ้านของเด็กๆทุกคน และเหม่อมองฟ้า เฝ้ามองในสิ่งที่เขาสร้างมา และเริ่มมีน้ำตากับช่วงเวลาที่กำลังจะเลือนหายไป เขารู้ดีว่าสังขารนี้อยู่ได้ไม่นาน เลยได้แต่ซาบซึ้งกับความรู้สึกนี้ ก่อนจะเขียนจดหมายที่พ่วงไว้ด้วยพินัยกรรม ว่าเขา มอบทุกอย่างที่เขามีรวมถึง Home School นี้ให้กับรันถึงรันถ้าคุณได้อ่านจดหมายฉบับนี้แสดงว่าผมไม่อยู่ในโลกนี้แล้วผมคิดว่าคุณคงรู้อยู่แล้วว่า Home School นั้นคือทุกอย่างของผมและคุณก็คือหนึ่งในเหตุผลที่ผมอยากจะปกป้องบ้านหลังนี้ให้ดีที่สุดผมคงไม่มีโอกาสได้ดูพวกคุณเติบโตแต่ผมเชื่อว่าคุณจะดูแลน้องสาวได้ดีและเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้อย่างแน่นอนสุดท้ายนี้ผมขอยกทรัพย์สินทั้งหมดที่ผมมีให้กับคุณลูกชายของผมฝากดูแล Home School แทนผมด้วยรันก่อนที่ท่านอามินจะนอนหลับไปพร้อมจดหมายฉบับนี้ในเช้าวันต่อมาที่รันเอาอาหารเช้ามาเสิร์ฟพร้อมกับ headmaster ก็ได้รับรู้ว่าท่านได้จากไปแล้วอย่างสงบ headmaster หรือ master ยานีก็ได้รับรู้ถึงเจตจำนงของท่านอามินเพราะว่าเธอเป็นคนเก็บจดหมายนี้เอาไว้และแน่นอนรันเป็นผู้ที่โศกเศร้าเสียใจที่สุดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถึงแม้เขาจะรู้อยู่แก่ใจว่าสักวันหนึ่งวันนี้ก็ต้องมาถึงและแล้วเมื่อเวลาผ่านพ้นไปรันก็กลายเป็นเจ้าของของ Home School ที่มีท่านอามินเป็นแบบอย่างรวมถึง master แพรพรที่เขาเคารพตอนนี้ทุกอย่างใน Home School เริ่มจะเข้าที่เข้าทางเลยครับท่านอามินรันได้ดูแล Home School ให้เป็นไปตามครรลองและเจตจำนงที่ท่านอามินทิ้งเอาไว้เป็นหนึ่งยังคงร่ำเรียนการร้องเพลงและดีดกีตาร์กับ master ดีลักถึงแม้จะเป็นไปอย่างทุลักทุเล master ดีลักก็กล่าวชมเป็นหนึ่งว่ามีพรสวรรค์มากเลยนะอนาคตต้องเล่นเก่งกว่าฉันแน่นอนเพลงก็ยิ่งตอบย้ำว่าจริงๆเป็นหนึ่งเล่นเก่งมากเอาซะเป็นหนึ่งเขินและกล่าวขอบคุณเพลงเป็นหนึ่งเริ่มคิดแล้วว่าเป็นหนึ่งเจอสิ่งที่ชอบพอๆกับครัวซองแล้วแหละคือเป็นหนึ่งชอบดนตรีแล้วก็เพลงก็ถามว่าแล้วก็อะไรเป็นหนึ่งเลยตอบว่าเป็นหนึ่งชอบเพลงด้วยครับนั่นทำให้เพลงหน้าแดงอีกแล้วมาสเตอร์ดีลักทำเป็นไม่เห็นไม่อยากยุ่งเรื่องส่วนตัวของนักเรียนเพราะว่าตอนนี้การเรียนการสอนเป็นไปด้วยดีโดยการดูแลของรันมาสเตอร์ดีลักยังคงใจดีเหมือนเดิมได้เป็นตัวของตัวเองไม่มีใครมาบังคับให้เธอเป็นคนอื่น headmaster ก็ยังคงไม่ชอบให้ใครคุยกันในคาบเรียนของเธอเหมือนเดิมแต่ headmaster ก็ไม่ได้เข้มงวดเหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะเธอค้นพบว่าความสุขของเด็กๆก็คือความสุขของเธอตัดภาพมาที่สองแฝดเมฆและหมอกก็ยังคงค้นหาครัวซองของเป็นหนึ่งต่อไปฟูจิก็ถามว่าทำไมชอบขโมยมากนักทั้งสองพูดพร้อมกันเป็นครั้งแรกก็เพราะว่าขโมยของเป็นหนึ่งมันอร่อยกว่าไงเนี่ยฟูจิถ้ามึงไม่เชื่อกูท้าให้มึงลองเลยมามาช่วยตามหากันหน่อยฟูจิก็ตอบว่าก็ได้ก็ได้ถึงแม้รันจะปรับเปลี่ยนกฎของ Home School ไปบ้างเรื่องอาหารให้ทุกคนได้กินอิ่มกินอาหารดีๆในทุกมื้อสองแฝดก็ยังคงขโมยครัวซองของเพื่อนอยู่ดีกลายเป็นความสนุกของสองแฝดไปแล้วแถมเป็นหนึ่งยังทิ้งข้อความทิ้งไว้ด้วยของเมฆกับหมอกโดยเฉพาะครับจากเป็นหนึ่งครับเมฆกับหมอกได้กินครัวซองที่ได้มาอย่างเหน็ดเหนื่อยฟูจิได้ริมรสก็ชื่นอกชื่นใจมันอร่อยกว่าปกติจริงๆนี่หว่าเป็นไปอย่างที่สองแฝดพูดเลยรันตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับผู้ใหญ่ที่เฝ้ามองน้องๆเติบโต อยากให้น้องๆมีชีวิตที่ดี อย่างที่พวกเขาควรจะได้รับ ได้ยิ้ม ได้หัวเราะ ได้มีความสุข ได้พบกับความรัก และมิตรภาพที่อบอุ่น ผมว่าท่านอามินต้องดีใจมากแน่ๆ ถ้าได้เห็นภาพในตอนนี้ เด็กๆทุกคนมีความสุขกันมาก แค่ไหนใน Home School เรื่องร้ายๆได้ผ่านพ้นไปแล้ว ต่อไปเนี้ยไม่มีใครต้องเจ็บปวด จากการถูกครอบครัวทำร้ายอีก ไม่มีใครต้องเจ็บปวด เพราะถูกทอดทิ้ง เพราะพวกเราเป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งบ้าน เป็นทั้งครอบครัว พวกเรามีกันและกัน Home School ที่นี่คือบ้าน และครอบครัว แต่แล้ววันหนึ่ง Headmaster กลับมาพบรันด้วยสีหน้าที่เป็นกังวล พร้อมการกลับมาของเพื่อนเก่า เจนสี่ด้วยกัน นามว่าซีโร่ผู้บ้าคลั่ง ที่หัวเราะพร้อมน้ำตา ดีใจกับการกลับมา และดีใจมากที่ได้เจอกับรัน ซีโร่นั้นคือใคร มาแต่หนใด มีความต้องการอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน และ Home School นักเรียนต้องขังซีซั่นหนึ่งก็ได้จบลง แต่เพียงเท่านี้ เช่นเคยครับ หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย